สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SnapTech Review กับพี่ใหญ่กฤษดาเสพมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของเลนส์ Lomography Nour Triplet ห้า หกสิบสี่มิลลิเมตร เอฟ สอง เป็นเลนส์สไตล์วินเทจที่เราสามารถหมุนเปลี่ยน bokeh รวมถึงการควบคุม spherical aberration หรือความคลาดทรงกลมได้ถึง สาม รูปแบบ คือถ้าพูดง่ายๆเนี่ยเลนส์ตัวนี้สามารถทำเอฟเฟกต์ bokeh ได้ถึง สาม แบบ ซึ่งเป็นเอฟเฟกต์ bokeh ที่กล้องหรือเลนส์ตัวอื่นทำให้ไม่ได้ ตัวเลนส์เองเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากอิบิอันเฮเทม หรือบางคนจะรู้จักชื่อเขาในนามของอัลฮัสซาน ซึ่งเป็นนักฟิสิกส์ชาวอาหรับครับ คนนี้เองเนี่ยมีผลงานทางทัศนศาสตร์มากมายจนได้รับขนานนามหรือว่าได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาของวิชาทัศนศาสตร์ รวมถึงว่าเขายังได้บรรยายการทำงานของกล้อง ocular เอาไว้ ซึ่ง ocular ภาษาลาตินเองเนี่ยก็จะแปลว่าห้องมืด ซึ่งต่อมาเองก็คือต้นแบบของกล้องถ่ายภาพในปัจจุบันนี้เอง หรือพูดกันง่ายๆว่าเขาเป็นบิดาของกล้องถ่ายรูปในปัจจุบันก็ว่าได้ครับ ที่ตัวเลนส์ก็เลยมีเขียนว่า Nour Triplet ห้า สองจุดศูนย์ อันนี้ก็คือค่า F แล้วก็ หกสิบสี่ ก็คือทางยาวโฟกัส by Hassan Ibn Haytham ไคโร หนึ่งพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นปีนะฮะ หมายความว่าเลนส์ตัวนี้เองเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากเลนส์ที่ออกแบบมาถึง หนึ่งพัน ปีมาแล้ว ตัวเลนส์เองเนี่ยจะทำออกมา สอง สีครับ ก็คือจะเป็นสีทองทำจากทองเหลือง แล้วก็เป็นสีดำทำจากอลูมิเนียม น้ำหนักของตัวเลนส์สีทองเนี่ยจะหนักกว่านะฮะ น้ำหนักของเขาจะอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบ กรัม ส่วนเลนส์สีดำเองเนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบห้า กรัมหน้าตาของตัวเลนส์เนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาหล่อเหลาคลาสสิกมากๆครับ มี hood โลหะแบบหมุนเกลียว แล้วก็หน้าเลนส์ของเขาเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ ห้าสิบห้า มิลลิเมตรครับ ส่วนด้านหน้าสุดของตัวเลนส์เนี่ยจะเป็นปุ่มสำหรับการปรับเลือก spherical aberration ซึ่งเขามีให้เลือกถึง สาม แบบครับ ก็คือมีเป็น soft มีแบบคลาสสิก แล้วก็แบบ bubble ซึ่งอันนี้ก็จะส่งผลโดยตรงกับการละลายฉากหลังหรือว่า bokeh ของเราครับ ถัดมาก็จะเป็นแหวนสำหรับการปรับค่ารูรับแสง ซึ่งเลนส์ตัวนี้สามารถปรับรูรับแสงได้ตั้งแต่ เอฟ สอง ไปจนถึง เอฟ สิบหก แล้วก็แหวนตัวนี้เองเนี่ยเขาไม่มีคลิกนะฮะ คือเราสามารถที่จะเลือกแล้วก็ปรับหยุดตรงไหนก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องลง stop ซึ่งอันนี้ก็เพิ่มความยืดหยุ่นในการทำงาน รองรับการทำงานในส่วนของงานวิดีโอ เวลาที่เราปรับรูรับแสงตอนที่ถ่ายวิดีโอเนี่ยแสงก็จะไม่วูบวาบ แหวนอันต่อมาเป็นแหวนสำหรับการโฟกัสครับ ซึ่งตัวเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ manual focus นะครับ เราจะต้องหมุนปรับโฟกัสเองตามสไตล์ของเลนส์คลาสสิกครับ เขาไม่มี auto focus ให้อยู่แล้ว แหวนตัวนี้ก็จะมีความหนืดนิดๆ เวลาที่เราหมุนปรับโฟกัสก็จะออกแรงหน่อย เพราะว่าชิ้นเลนส์เองเนี่ยมันคือ mechanic ล้วนๆ ช่วงการหมุนโฟกัสของเขาค่อนข้างยาวเลยฮะ ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา คือหมุน ต้องบอกว่าเนี่ยประมาณ สองถึงสาม รอบนะครับ หรือว่าใช้วิธีจับแบบนี้ฮะ แล้วก็หมุนแบบนี้เลย ซึ่งข้อดีของการที่เราได้ช่วงการหมุนปรับโฟกัสยาวๆ คือเวลาที่เราปรับโฟกัสเนี่ยมันจะละเอียดมากๆ แต่ก็ต้องหมุนกันเยอะหน่อยครับ จุดเด่นอีกอย่างของเลนส์ตัวนี้ก็คือเขาสามารถที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบของโบเก้ได้ครับเลนส์ทั่วๆไปเราก็จะได้โบเก้เป็นดวงกลมๆแต่ว่าอันเนี้ยเราสามารถเปลี่ยนรูปทรงของโบเก้เป็นรูปแบบต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นหัวใจเป็นรูปดาวหรือว่าเป็นแบบอื่นๆด้วยการเปลี่ยนตัว aperture plate วิธีการเปลี่ยนก็คือเราถอดตัวเลนส์ออกมาครับแล้วก็หมุนที่ท้ายเลนส์แล้วก็เอาตัว plate ที่เป็นรูปทรงที่เราต้องการเนี่ยใส่เข้าไปเวลาที่เราถ่ายภาพเราก็จะได้โบเก้ที่มีความแปลกตามากขึ้นอยากได้โบเก้รูปหัวใจอยากได้โบเก้รูปดาวเราเลือกได้เลยที่ตัว plate ของเขาเองเนี่ยก็จะมีเขียนเอาไว้ด้วยครับว่าตอนที่ใส่ plate แล้วเนี่ยค่ารูรับแสงจะกลายเป็น F เท่าไหร่คือโดยปกติถ้าเราไม่ใส่เลยจะเป็น เอฟ สอง แต่ว่าถ้าเราใส่ตัว plate เข้าไปเนี่ยรูรับแสงก็จะมีการแคบลงเขาก็เลยเขียนบอกเอาไว้ว่าตอนที่เราใส่ plate เนี่ยค่า F จะเป็นค่าเท่าไหร่ ตัวเลนส์เองเนี่ยออกแบบมาให้ใช้งานกับกล้อง full frame นะฮะซึ่งเขาทำออกมา สาม เมาส์ด้วยกันครับ ก็คือมีเป็น E mount สำหรับกล้อง Sony มี อาร์ เอฟ mount สำหรับ Canon อี โอ เอส อาร์ Series แล้วก็ แซด เอฟ หรือว่า ซี เอฟ mount สำหรับกล้อง Nikon Z ซึ่งตัวเลนส์เองเนี่ยก็จะได้โครงสร้างหรือว่าได้การอ้างอิงการออกแบบมาจากเลนส์ triplet รุ่นเก่าในตัวเลนส์เองเนี่ยก็จะประกอบด้วยชิ้นเลนส์ทั้งหมด ห้า ชิ้นครับแล้วก็จัดกลุ่มเป็น สาม กลุ่มเลนส์ตัวกลีบรูรับแสงของเขาเองเนี่ยมีกลีบรูรับแสงทั้งหมด สิบห้า กลีบแบบ Iris Style ซึ่งข้อดีคือเราจะได้รูรับแสงที่กลมในทุกค่า F ครับทำให้เราได้โบเก้ที่สวยงามอย่างที่บอกฮะเลนส์ตัวนี้นี่จุดเด่นของเขาอยู่ที่โบเก้อยู่แล้วระยะโฟกัสใกล้สุดของเลนส์ครับอยู่ที่ หกสิบ เซนติเมตรซึ่งถือว่าค่อนข้างที่จะใกล้เลยสำหรับการถ่าย portrait ในแง่ของการใช้งานเองเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าเลนส์ตัวนี้เขาจะเป็นเลนส์ manual focus แต่ก็ใช้งานไม่ยากฮะเราสามารถใช้ peaking หรือว่าใช้การขยายจุดโฟกัสขึ้นมาเพื่อช่วยโฟกัสได้ซึ่งเท่าที่พี่ใหญ่ลองใช้มาเองเนี่ยถ้าจะเอาแม่นจริงๆพี่ใหญ่แนะนำให้ขยายจุดโฟกัสขึ้นมาแล้วก็ดูว่าจุดที่เราโฟกัสเนี่ยหมุนแล้วเข้าหรือยังโฟกัสชัดไหมนะฮะตรงนี้จะช่วยให้เราโฟกัสได้แม่นขึ้นส่วนช่วงทางยาวโฟกัสที่เป็น หกสิบสี่มิลลิเมตรเองเนี่ยก็ถือว่ากำลังดีครับคือภาพที่เราได้เองเนี่ยไม่ได้แคบจนไม่มีพื้นที่ให้เราโชว์โบเก้ไม่กว้างเกินไปจนตัวแบบขาดความโดดเด่นซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าออกมาค่อนข้างที่จะลงตัวการวางตำแหน่งของแหวนต่างๆต้องบอกว่าการใช้ใหม่ๆเองเนี่ยชอบจะไปหมุนแหวนปรับรูรับแสงแทนการปรับโฟกัสคือพอเราจะปรับโฟกัสปุ๊บจะมาหมุนเจ้าแหวนปรับรูรับแสงก่อนตลอดเลยเพราะว่าตัวแหวนอันนี้เขาอยู่ด้านหน้า แต่ว่าเวลาใช้งานจริงนะจริงๆแล้วเนี่ยแหวนปรับโฟกัสเขาจะอยู่ด้านติดกับตัวกล้อง ซึ่งก็อาจจะต้องปรับความคุ้นชินกันนิดหนึ่งแต่พอปรับความคุ้นชินได้แล้วก็ถือว่าไม่ยากนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าตัวแหวนปรับโฟกัสตัวเนี้ยช่วงของเขาเนี่ยหมุนค่อนข้างที่จะยาวนิดหนึ่งข้อดีก็คือเราปรับได้ละเอียดแต่ว่าข้อเสียก็คือเราก็จะหมุนเยอะหน่อย การ balance น้ำหนักเองเนี่ยพี่ใหญ่ถือว่าเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะตัวเลนส์เองเนี่ยมีน้ำหนักไม่มากก็สามารถติดกล้องแล้วก็เดินถ่ายทั้งวันได้แบบสบายๆครับ มาคุยเรื่องของภาพที่ได้กันบ้างนะฮะตัวเลนส์ตัวนี้เองเนี่ยเป็นเลนส์ที่ต้องบอกว่าความคมชัดเองเนี่ยอาจจะไม่ได้เท่ากับพวกเลนส์ยุคใหม่ๆที่แบบคมกริบแต่ถามว่าความคมมีไหมตัวนี้มีความคมอยู่แต่เป็นความคมแบบสไตล์เลนส์คลาสสิกตรงกลางเนี่ยให้ความคมชัดออกมาได้ถือว่าค่อนข้างโอเคแต่ขอบภาพเนี่ยก็จะมีการ drop ลงไปพอสมควรซึ่งข้อดีก็คือว่ามันจะมีความเป็น dreamy อยู่ในภาพของเราตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นสไตล์ของเลนส์ในลักษณะแบบนี้อยู่แล้วในเรื่องของสีภาพเองเนี่ยนะครับตัวเลนส์ตัวนี้เองเนี่ยให้สีออกมาแนววินเทจคือสีจะไม่ได้อิ่มจัดแบบเลนส์ยุคใหม่ contrast ของภาพก็จะอยู่ในระดับกลางๆครับเรียกว่าเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ที่มี character เฉพาะตัวตัวหนึ่งเลยคือเขาให้ภาพในแบบที่เลนส์หรือว่าเอฟเฟกต์ในกล้องตัวอื่นเองเนี่ยก็ทำเลียนแบบได้ยากเท่าที่ลองใช้งานมานะก็ถือว่าเลนส์ตัวนี้เองเนี่ยเป็นเลนส์ที่ใช้งานได้สนุกแล้วก็ถ่ายได้สวยมากๆตัวหนึ่งโดยเฉพาะการถ่าย portrait การใช้งานเองก็ไม่ได้ยุ่งยากครับแค่ทำความคุ้นเคยทำความคุ้นชินกับตัวเลนส์แป๊บเดียวเราก็สามารถที่จะปรับตั้งค่าเลนส์ได้คล่องตัวแล้วตัวเลนส์ก็สามารถปรับเปลี่ยนรูปทรงของรูรับแสงได้ช่วยให้เราสร้างสรรค์ภาพได้สนุกมากขึ้นได้ bokeh ที่มีความแปลกตามี bokeh รูปดาวรูปหัวใจอะไรพวกนี้ให้เราเลือกใช้งานไม่ว่าคุณจะเป็นสายถ่ายภาพนิ่งหรือถ่ายวิดีโอครับถ้าคุณมองหาเลนส์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเอาไว้ใช้งานชอบเลนส์ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานได้ภาพแนววินเทจ dreamy สวยๆกับค่าตัวเลนส์หมื่นกลางสำหรับตัวเลนส์สีดำแล้วก็ประมาณ สองหมื่น บาทสำหรับเลนส์ตัวสีทองเองเนี่ยพี่ใหญ่ว่าเลนส์ Lomography Nour Triplet ไฟว์ หกสิบสี่มิลลิเมตร เอฟ สอง ตัวนี้เป็นเลนส์ตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆขอบคุณสำหรับการรับชมรายการในตอนนี้ครับอย่าลืมกด subscribe YouTube Channel SnapTech Zone แล้วก็กดไลค์ Facebook Fanpage SnapTech Zone ด้วยนะครับพี่ใหญ่ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ